ชื่อป้าลัคนาค่ะ อ่า ได้ช่วยงานที่วัดนี้ หกวินเตอร์สาแล้วค่ะ
อ่าหกวินเตอร์สา <laughs> แล้วเอ่อช่วยงานฝ่ายไหนบ้างครับ
<laughs> อ๋อหลายด้านทำกับข้าวมั่งทำเกี่ยวกับ พวกไปบัญชีอาเอ ของวัดแล้วก็ดอกไม้
อ่า
ช่วยต้อนรับ
โอเค ครับ
ปฏิสันถารต่างๆช่วยงานหลวงพี่เกี่ยวกับเรื่องภาษาค่ะ
อ่า
ชื่อพี่ต้อยกนกรัตน์อยู่สวัสดิ์ค่ะ
อ่าเราก็คือมีหน้าที่
เอ่อ ก็จริงๆมีทุกหน้าที่ <laughs> แต่ว่ารับบุญหลักๆก็คือช่วยดูแลสถานที่ค่ะ จัดดอกไม้สร้างบรรยากาศให้กับงานบุญวันนี้ค่ะ
อ่า
โอเค
แล้วจัดเตรียมอะไรไว้บ้างแล้วครับ
อ๋อ
หรือชมได้เลยครับ
ก็ โอเค ปีนี้ เนื่องจากว่าเจ้าวาด ประชุมวางแผนงานดีมาก พี่ก็ไม่เร่งรีบในการเตรียมตัวมาก เพราะว่า พวกดอกไม้ต่างๆเหล่านี้เราวางแผนจัดล่วงหน้าก่อนถึงวันที่จะขนของมาลงพื้นที่ ก็ทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นค่ะ คืนนี้จะได้ไม่ต้องอยู่กันดึก ก็เอ่อเสร็จไปแบบเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก็พื้นที่เริ่มสวยงามขึ้นเหมือนพร้อมจะมีงานบุญได้ทันทีในวันนี้เลย <laughs> ด้วยซ้ำเนาะ ก็ปลื้มปลื้มทุกคนมาช่วยงานกันแข่งขันงานเดินหน้าเร็วมากค่ะ เป็นปีแรกเลยที่เราจะจัดสถานที่ได้เสร็จก่อนค่ำของวันเสาร์ค่ะ เพราะว่ามีการประชุม วางแผนแล้วก็เตรียมงานกันมาอย่างดีล่วงหน้า เนื่องจากดอกไม้ที่เราใช้จัดเนี่ย เป็น ดอกไม้ประดิษฐ์เนาะแล้วจะใช้ดอกไม้สดบางส่วน ก็ดอกไม้สดเดี๋ยวจะจัดวันนี้ ส่วนพวกนี้ถือว่าเสร็จเกือบสมบูรณ์แล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เหลือแค่เสริมแต่งเล็กน้อยค่ะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็รับบุญตรงนี้ <laughs> เอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะจ๊ะ
อ่า งั้นก็ ครับสาธุครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกัลยาณมิตรวราลีวิบูลรัตน์ค่ะ ก็ทำหน้าที่ตรงนี้เป็นอยู่ที่จุดลงทะเบียนของงาน บุญกฐินครั้งนี้ค่ะ มารับบุญตั้งแต่ก่อนเตรียมงานสองอาทิตย์ คือมาแพ็คอาหารตักบาตร แล้วก็มาเตรียมผ้าไตรใส่ห่อผ้าไตรแพ็คดูความเรียบร้อยของผ้าไตรผ้าผ้า ชุด ที่จะใช้ลงทะเบียนทุกทั้งทั้งหมดของงานค่ะ วันกฐินของวัดพระธรรมกายนอร์เวย์นะคะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ขอเชิญชวนสาธุชนมาร่วมบุญได้ค่ะ
เชื่อฟังคำสอนพระอาจารย์ให้พ่อได้รู้ให้แม่ได้รู้ ว่าส่วนลึกข้างในใจฉัน ยังคงรักท่านไป ตราบนานเท่านานและจะรักไม่มีวันเปลี่ยนแปลง อยู่เป็นเนื้อนาบุญกัน ตลอดไป